ข่าวนี้มีดีลจากทำสวัสดีครับ นี่คือรายการ Cryptonews Thailand แล้วผมต้องเป็นผู้บริการอีกเช่นกันครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมมีเหรียญพิเศษอยู่ใต้ description นะครับผมก็ลองไปดูกันได้นะครับผมแล้วมีหลายตัวมากเลยที่รอให้คุณซื้ออยู่ เรื่องข่าวนี้นะผมก็เป็นเรื่องของมีดีลทางการค้าที่ดันราคาจ่อทะลุ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ดอลลาร์ที่เป็นแนวต้านนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับผมมีการพุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทะยานขึ้นประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแตะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ และแรงหนุนนะผมมาจากความเชื่อมั่นของตลาดที่หลังมีรายงานความคืบหน้าที่เจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ซึ่งก็นำไปสู่ข้อตกลงในประชุม APEC ที่จะถึงนี้ แล้วมันยังมีเรื่องข่าวใหญ่กับ เอ็ม ที Gox ที่เลื่อนชำระหนี้ออกไปอีกครั้งหนึ่ง และก็คดีความสำหรับเกี่ยวข้องกับ เอ็กซ์ อาร์ พี ในประเทศอินเดียอีกด้วยอ่ะเรื่องแรกเลยนะผมก็เจาะลึกเรื่องของ Bitcoin ที่มีสัญญาณบวกจากการดีลการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ก็ตะกี้นะครับผมก็ได้พูดถึงไปแล้วว่ามีการดีลเกิดขึ้นแล้วก็ได้บรรลุกรอบตกลงในการค้าในการเจรจาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็มีการคลายความกังวลสงครามภาษีที่จะทวีความรุนแรงมากขึ้น ซึ่งโดยคาดว่าจะมีการตกลงในฉบับสมบูรณ์ ระหว่างการประชุม APEC ที่เกาหลีใต้ในพฤหัสนี้ ซึ่งทำให้สหรัฐนั้นระงับการขึ้นภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อสินค้าจีน แล้วนายสกอตต์เบเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐก็ได้เปิดเผยว่ารัฐบาลจีนเนี่ยได้ตกลงที่จะเพิ่มการนำเข้าสินค้าเกษตรและถั่วเหลือง ซึ่งจะสนับสนุนเกษตรกรชาวอเมริกันนั่นเอง และทางด้านเหอลีเฟิงรองนายกรัฐมนตรีจีนก็ได้แสดงความเห็นไปทิศทางเดียวกันว่าได้บรรลุข้อตกลงฉันทามติพื้นฐานแล้ว แล้วก็จะมีการสรุปในเร็วๆนี้อีกด้วย ซึ่งตรงนี้นะผมก็ทำให้ตลาดหุ้นแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์ในเอเชียเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น ส่งผลทางอ้อมกับแนวโน้มราคาบิตคอยน์ที่มีการเคลื่อนไหวตามมา หลังจากเรื่องของเศรษฐกิจมหภาค และในการประชุมระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และก็สีจิ้นผิงในสัปดาห์นี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง และคาดว่าจะลดกำแพงภาษีลง และก็มีข้อจำกัดเรื่องเทคโนโลยีนั่นเอง แล้วราคาของกราฟบิตคอยน์นะครับผมก็ตอนนี้ลุ้นให้มันฝ่าแนวต้านสำคัญ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ดอลลาร์เนี่ยผมก็ตามรูปนี้เลยนะผมอาจจะมีแบบ test แป๊บหนึ่งอ่ะ double top resistance นะครับผมก็ปรับขึ้นไปแล้วก็พุ่งขึ้นไปประมาณแสนสองประมาณเนี้ยนะฮะแสนสองหกแต่ถ้าเกิดว่าลงเนี่ยก็ หนึ่งแสนแปดพัน นะ <laughs> ซึ่งตรงนี้นะผมก็เป็นเรื่องของ Fibonacci Retracement ที่อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และแท่งเทียนล่าสุดนะครับผมแสดงให้ถึงความลังเลในระยะสั้น ซึ่งเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันและก็ ห้าสิบ วันเนี่ยตัดกันอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ซึ่งเป็นการตัดกันสัญญาณบวกก็ยืนยันถึงความแข็งแกร่งของความเป็นขาขึ้นนั่นเอง แล้ว อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบห้า บ่งชี้ให้เห็นว่ามีพื้นที่ให้ Bitcoin นั้นปรับตัวขึ้นอีกมาก และมหากาพย์ของ เอ็ม ที Gox นะครับผมอดีตกระดานเทรดบิตคอยน์ที่ล่มไปแล้ว ซึ่งตรงนี้นะผมเขาก็เลื่อนการชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ออกไปจากเดิม สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า ห้าร้อยยี่สิบห้า ไปเป็นปีหน้านั่นเอง คือเลื่อนไปอีกหนึ่งปี ก็กลายเป็นว่า เอ้ย บิตคอยน์ตรงนี้ก็มาอยู่กองไว้ที่ปีหน้าแทนละกัน ซึ่งปีนี้ถ้าเกิดว่าส่งให้เจ้าหนี้ทั้งหมดแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าราคาอาจจะถูก dump ลงไปก็ได้ เขากลัวกันตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ย เอ็ม ที Gox มันเคยเป็นกระดานเทรดที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีส่วนแบ่งกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และก่อนล่มสลายเนี่ยในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยเปิดเผยว่า Bitcoin ที่สูญเสียไปมีกว่า แปดแสนห้าหมื่น ดอลลาร์นั่นเองจากการแฮ็กครั้งใหญ่ แล้วข้อมูลจาก Arkham Intelligence นะผม ปัจจุบันเนี่ย เอ็ม ที Gox เนี่ยถือ Bitcoin อยู่ สามหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบ Bitcoin ซึ่งประมาณ สี่พัน ล้านดอลลาร์ ลดลงกว่าไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน Bitcoin อย่างไรก็ตามนะผมอย่างที่ผมพูดกันไว้นะครับผมก็คือว่าเขามองว่าเป็นการเทขายจากเจ้าหนี้ แต่ตรงนี้มันอาจจะไม่น่ากังวลนัก เพราะว่าเจ้าหนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นนักลงทุนระยะยาวหรือสถาบันนั่นเอง ซึ่งไม่น่าจะเทขายสินทรัพย์ตรงนี้ทันทีเมื่อได้รับคืนนะ อันนี้ต้องไว้ก่อนตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับผม เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยชนะคดีในศาลสูงของมัดราสในอินเดีย แน่นอนว่าให้คุ้มครองชั่วคราวแก่ผู้ถือเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี ที่มีข้อพิพาทกับกระดานเทรด WazirX ซึ่งคำสั่งศาลเนี่ยเขาบอกว่าห้ามนำเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี จำนวน สามพันห้าร้อยสามสิบสอง เอ็กซ์ อาร์ พี หรือจำนวนประมาณ เก้าพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ของผู้ใช้งานไปชดเชยความเสียหายการแฮ็กมูลค่า สองร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ โดยศาลให้เหตุผลว่า เอ็กซ์ อาร์ พี นั้นเป็นสินทรัพย์คนละประเภทกับ อี อาร์ ซี ยี่สิบ ที่ถูกขโมยไป ยืนยันว่า crypto currency มีสถานะเป็นสินทรัพย์ที่สามารถครอบครองได้ อ่ะ ประมาณนั้นนะครับผมนะแล้วก็ปิดท้ายด้วย Bitcoin Hyper นะครับผม เขามีบน Solana แล้วนะฮะผมก็คือเอาเป็นว่าตอนนี้รองรับ DApp บน Solana เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ของ Bitcoin Hyper ตรงนี้นะครับผมแล้วยอดระดมทุนก็ประมาณนี้เนาะเนี่ยก็มีการนับถอยหลังนะครับผมอีกหนึ่งวันเนี่ยก็จะปรับราคาขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะครับผมถือไว้เนี่ยก็ประมาณนี้วิธีการใช้ก็ใช้เพียงแค่ Base Wallet ก็พอแล้วนะครับผมก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม